เรื่องของ ความเข้าใจของบุคคลในโลก มีต่างๆนานา แยกเป็นสอง พวกใหญ่ คือในเรื่อง วิชาการ วิชาชีพ ไม่ว่ามาไหนหลวง แล้วแต่ใครจะเรียนวิชาไหน แต่ถ้าไม่เรียน ต้องทำรายงาน เรื่องศาสนาเหมือนกัน ก็มีหลายลัทธิหลายศาสนา แล้วแต่ว่า ใครนับถือศาสนาไหน แต่ถ้าไร้ศาสนา ไม่มีธรรมะในใจ ก็ไม่ดีเหมือนกัน และในเรื่องของบุคคลในโลกนี้ เมื่อมา พิจารณาโดยย่อแล้ว ก็มีเพียงพวก บุคคล สี่ประเภท อันหนึ่ง คนดี แล้วก็เก่งด้วย อันนี้ จะอยู่ก็ดีตายแล้วก็ดี ยังมีชื่อเสียง ยังมี ความสุขสูง ถัดมาก็เรียกว่า เป็นคน ดีแต่ไม่เก่ง ถึงไม่เก่ง เป็นเจ้าราชนา เป็นคนกรรมกรก็ดี เขาไม่เก่งหรอก แต่เขามีศีลมีธรรมพอสมควร ถึงจะทำงานอยู่ก็ดี ออกจากงานแล้วก็ดี ตายแล้วก็ดี ก็ยัง ไม่หวัง ที่จะมี คนนับถืออยู่บ้าง แล้วก็มีที่พึ่งพอสมควร คนที่สามนั้น ดีก็ไม่ดีเก่งก็ไม่เก่ง อันนี้ก็เรียกว่า เป็นคน ที่เรียกว่า ความรู้ ก็ไม่เคยมี เป็นพวกกรรมกร แต่ก็ไม่เคยไปวัดไปวา ไม่เคยไปทำบุญนู่นนั่น ไม่เก่งแล้วก็ไม่ดี แต่ที่ใหญ่สุดนั้นอยู่พวกที่สี่ เป็นคนเก่ง แต่ไม่ดี เรื่อง คนเก่งนี่ไม่ดีเนี่ย น่าเสียดายมาก เพราะเขาเก่ง มีความรู้สามารถทำประโยชน์เยอะ แต่ว่าขาดศีลธรรม ขาดความดี ก็เลย ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมไป จากชื่อเสียงกลายเป็นชื่อเสียไป เพราะในเรื่องข่าวสารการเมือง จะเป็นประเทศไหนหรือประเทศเราก็ตาม สังคมไหนก็ตาม สรุปแล้วก็มีสี่ประเภทนี้แล้ว ให้เห็นว่า อันดับหนึ่งคือ ทั้งเก่งทั้งเลว ที่ใหญ่สุดนั่นคือเก่งแต่ไม่ดี เพราะว่า เขามีปัญญา เก่ง แต่มันขาดศีลธรรมทำไม่ดีแล้ว กว่าจะได้อะไรทัน ก็ทำความเสียหาย จากสังคมไม่จะน้อยเหมือนกัน อันนี้เป็นจุดที่เรียกว่า เรื่องของศีลธรรม หรือธรรมะในพุทธศาสนานั้น เป็นการฟังแล้วก็น้อมหาตัวเอง และที่เป็น หนังสือ หรือ การ ออกข่าวก็ดี เราก็จะมีการ เข้าใจ เลือกเฟ้นเอา สิ่งที่เป็นประโยชน์ มาเป็น ข้อมูลของตนเอง เพื่อว่า ได้มีแง่คิดที่เป็นใจ ให้ทำตนให้ ทั้งเก่งทั้งเลวชีวิตนี้ก็จะประโยชน์มากขึ้น และ สุดท้าย รูปร่างคนรักษาเราใจ และบุญกุศลที่เราทำไว้นั้น ก็จะเป็นพระปัจจัย มีตัวช่วยเรานั้น พ้นจากทุกข์โรคภัย อันตรายนานาประการ และบุญกุศลที่เราทำนั้น ก็เป็น ส่วนที่ช่วยเรา ประสบแต่ความสุขเรื่อยๆจะด้วยตอนใจ มีอายุวันนะสุขภละ ปฏิภาณทางสารบัติ ปรารถนาใดให้เป็นผลได้ดี โดยด้วยการทุกท่านทุกคนเดิน ยะถาวาริวังอาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิทิตังปฏิตังลงหังอิปเมวะสมิจโต สัพเพปุเรนตุสังกปาน ยันโทปนรโสยะถา มณิโชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ เตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง พ ลัง
ยังกินเจวินังเนนัง
สัง ตังวาอุรังวา
ปุรังวะ กา
สา
เม
เกสุวายังรัตนังปณิตัง
โน พระนังเนนะ
โนสมานาติตถาคเตนะ
นานาเน นะ อา
อิทัมปิพุทเทรัตนังปณิตัง
นะ อา
เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยังวิราคังอมตังปณิตัง ยา ตาชนะสัจยังมุนีสมาหิโต เตนะธัมเมนะสมาธิยินติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ยังพุทธเสโตปริวันนยิสุจิงสัพพานิมานังจัติตัญญมาโว มานิราเตนะสโมจวิสติ อิทัมปิธัมเมรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยปุคลาปัฏฐสตังปัสสตา สัตตานิเอตานิยุคานิโหติ เต ปัตตินยาสุตตัสสะสวตา เอ เตสุทินานิมหาภราติ อิทัมปิสังเฆรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เย ปุคลา สาเนนะ อิวานิโยโคธัมมัสสะสนังหิ เต ปฏิปตาปทังวิไทลัง ตังตังพุทธานิปุริปุญญมานัง อิทัมปิสังเฆรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ ทินังปุราณังนวัตตังติสัมภวัง วิรัตติกายติเมภวัสมิง เอ ทินังปิจาวิรุณิสัญญา เอ ตันติ ยะทายังปฏิโก อิ ทัมปิสังเฆรัตนังปณิตัง เอ เตนะสัจเจนะสุวัติโห ตุ
จากตวาวัตรัตนา
ตังโอ สถังอุตมังวรัง อิทันเทวามนุสานัง พุทธังเตเตนะโสตินา อาสันตุปาตวาสัพเพ ทุกขาอุปัสสเมสุเต สังฆังตวาธัมมรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาริยาภุปัสสะนัง ธัมมเตเตนะโสตินา นาสันตุปาตวาสัพเพ ชยาโภปัสสเมสุเม สังฆตวาสังฆรัตนัง โอสถังอุตมังวรัง อาหุนยังปาหุนยังสังฆเตเตนะโสตินา อาสันตุปาตวาสัพเพ โรคาวุปัสสเมสุเต
ภวตุตา
สัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะ สัทธาสวัสดิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะ สัทธาสวัสดิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาสวัสดิภวันตุเต